สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับเป็นคอมของ HP นะครับปุ่มมันคลิกไม่ได้นะครับ มันกดคลิกไม่ได้นะครับ เนี่ย มันคลิกไม่ได้นะครับมาดูว่าทำไมถึงคลิกไม่ได้นะครับเห็นไหมครับมันบวมขึ้นมานะครับ พอมันบวมขึ้นเห็นตรงนี้ไหมครับมันปริออกมานะครับก็คือแบตเตอรี่บวมนะครับลูกค้าก็ฝืนใช้นะครับตามจริงแบบนี้อันตรายนะครับถ้าแบตเตอรี่บวมเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนนะครับไม่แนะนำให้ใช้ต่อนะเห็นไหมครับมันบวมจนมันดันนะครับดันพวกแผ่นพวกนี้ขึ้นมานะครับไม่งั้นมันจะเสียได้นะครับผม จะทำการถอดนะครับทำการแกะเครื่องตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะนะครับผม น็อตทุกตัวที่เรามองเห็นนะครับเราก็แกะนะครับผม ดูด้วยนะครับว่าน็อตอ่ะบางรุ่นนะครับมันสั้นยาวไม่เท่ากันเนาะเดี๋ยวเวลาใส่กลับแล้วก็ ใส่กลับไม่เหมือนเดิมมันจะทำให้ตัวน็อตอ่ะมันไปทิ่ม body ด้านบนนะทะลุนะครับผมต้องระวังด้วยนะครับ ถ้ามันมีปัญหาเรื่องแบตบวมนะครับแบตเตอรี่บวมต่างๆก็ เปลี่ยนนะครับไม่ต้องไปทนใช้นะไม่ต้องไปฝืนใช้นะครับมันอาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับเห็นไหมจะมีน็อตอยู่ คือแบตเตอรี่อ่ะถ้ามันไม่เก็บไฟแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตที่ถอดเองได้หรือแบตที่อยู่ในเครื่องแบบนี้นะครับถ้ามันไม่เก็บไฟก็ถอดออกเลยนะครับไม่มีประโยชน์ที่เราต้องเสียบคาไว้นะครับ ดูครับ มันบวมจนแบบมันจะดันนะครับอุปกรณ์ออกมาแล้วนะครับเห็นไหม บางคนไปเจาะ นะครับเจาะให้มัน อากาศมันออกนะครับไม่แนะนำนะไอ้ที่เห็นในคลิปเนี่ยไปเจาะออกเพื่อที่จะให้มัน อากาศมันออกแล้วมันให้มันใช้งานต่อได้นะไม่แนะนำนะครับ คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือต้องเปลี่ยนเลยนะ ครับ มันบวมจนแบบมันไปดันตรงไอ้ตรงทัชแพดตรงเนี้ยมันเด้งออกนะครับมันดันจนมันกดไม่ได้เลยนะ อันนี้คือหลังจากที่เราถอดตัวแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับผมดูตัวแบตเตอรี่ครับ มันปรีนะครับ มันแตกหมดแล้วนะครับ บางคนไปเจาะอย่าไปเจาะนะครับผมอันตรายเนาะเปลี่ยนเลยนะครับ แบตเตอรี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ของตัวเครื่องนะครับ มันจะดันตอนแรกตรงนี้จะกดไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันดันขึ้นมาทำให้เขี้ยวล็อกตรงนี้ด้านหน้าหักหมดเลยนะครับ เพราะแบตเตอรี่ตัวนี้มันดันขึ้นมาทำให้เขี้ยวล็อกตัวนี้ครับมันหักนะครับเขี้ยวล็อกพลาสติกมันหัก ตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนนะครับ เราถอดออกนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อรุ่นใหม่ไม่ใส่แบตเตอรี่เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยถอดออกแต่ก็ยังใช้งานได้นะครับผมแต่แบตจะไม่เก็บไฟถามว่ามีผลไหมนะครับ ถ้าบ้านใครนะไฟตกไฟกระชากบ่อยผมแนะนำให้ มีแบตเตอรี่เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ไม่งั้นต้องมีเครื่องสำรองไฟนะครับ ไม่งั้นถ้า ไฟตกไฟกระชากบ่อยๆอาจจะทำให้โน้ตบุ๊กของเรานะครับ เสียหายได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องดูนะครับ หลังจากที่เราถอดแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับผม เครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ผมลง Windows ให้ลูกค้าใหม่เนาะเพราะลูกค้าจะลง Windows ใหม่ด้วยนะครับ ดูตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับของแท้เนาะนะครับสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่า อยากจะเปลี่ยนเองก็ทำไม่ยากก็แกะน็อตก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ถ้าให้อยากให้ดีให้ใช้ของแท้นะครับ เพราะของเทียบเนี่ยอาจจะมีปัญหากับตัวเครื่องได้นะครับผม ตัวนี้เครื่องใส่เป็น SSD นะครับ เพราะว่าของเก่าเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ มันช้าเนาะ ถึงเป็น Core i7 ก็จริงนะครับ แต่ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ปกติเครื่องก็ยังช้าอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็ลูกค้าก็ใส่เป็น SSD มานะครับ ทางร้านก็ติดตั้ง Windows ให้ใหม่นะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับผม นี่ครับ ไม่มีปัญหานะ ของเก่าเนี่ยมันจะฟ้องว่าแบตเตอรี่นะครับ มีปัญหานะครับ ตอนเปิดเครื่องเนาะ พอเราถอดออกแล้วเครื่องก็จะไม่ฟ้องนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเป็นแบตรุ่นไหนที่มันไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ แล้วแบตมันเสื่อมก็ถอดออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียบแบตคาไว้นะ เพราะแบตบางทีมันคาประจุเข้าเครื่องอาจจะทำให้เครื่องเรามีปัญหาได้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ